สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาปักเสาค่ะ อันนี้เป็นเสาไม้แก่นที่เรา
ตำปึงกันน้ำ
อาจจะทำเป็น เพิงขนำ ไว้สำหรับ ทำหลังคาให้เตียงตรงนี้นะคะ เป็นที่นั่งในสวน ผักของเรานะคะบริเวณนี้เราก็จะปลูกผักปลูกอะไรแบบนี้นะคะ
เล่ไม้มัน อ่ะ เล่เหมือนเหมือนปลูกแต่ไม่ปลูกมันนะเล่เหนือไหนล่ะ
อืม ไม้แก่นเนาะ
ไม้ไม้กระติ้นเนี่ยมันเป็นเกล็ดแล้วพอเขาติงก็ตัดเลือดได้ไฟ
อืม ไม้กระถินนรงค์นะคะ เรามายื่นเสาอ่า ทำขนำนะคะ ทุกคนเนาะ ทำเป็นร่ม เวลามาทำสวนตอนเย็นๆตอนเที่ยงเที่ยงเวลาวันว่างนะคะ เราก็จะปลูกผักนะคะ ตามรอยพ่อหลวงเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นี่ค่ะ
ตามพวก
เราก็เลยจะ
พออยู่พอกิน
เออทำเป็น ที่นั่งนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ชมนะคะ การทำ อ่า ยื่นเสา ปักเสา ทำหลังคา นี่ หลังคาพอคุมไอเตียงตรงนี้ได้นะคะ เวลานั่งทำสวนก็จะได้ไม่ร้อนเนาะ ก็มา
ทำง่ายๆ
ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูค่ะ คลิปนี้ก็จะลงใน playlist งานช่างงานก่อสร้างนะคะ นี่ค่ะ กำลังจะขุดนะคะ ขุดเสาทำหลังคาเดี๋ยวเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูค่ะทุกคน โอ้แบกไม้คนเดียวเลยนะคะตอลีนะ ไม้นี้เราได้มาจาก อ่าเป็นไม้ เขาเรียกอะไรไม้กระถินนรงค์นะคะ ทุกคนเนาะ ไม่ใช่ไม้แก่นผิดกฎหมายนะคะ ทุกคน เป็นไม้แก่นที่เขาเอาโค่นต้นไม้ แล้วเขาไม่เอาแล้วนะคะ ทุกคนเนาะแล้วเขาก็ทิ้งไว้ข้างอ่า บ้านข้างที่ข้างทางแถวๆนี้ค่ะเขาก็ให้มาเนาะเขาบอกเอาไปเลยเอาไปทำไม้ฟืนทำอะไรแบบนี้เนาะ
ตอนกระตุ้นลง
บางคนมันเป็นต้นกระถินนรงค์อ่ะบางคนก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นไม้แก่นแบบที่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายนะคะอันนี้เป็นไม้กระถินนรงค์นะคะ ทุกคนเนาะ เป็นไม้กระถินนรงค์ที่แบบรู้จักไหมคะกระถินนรงค์แต่บางคนคิดว่ามันไม่แก่นไง
ขึ้นตามตังนู้นนั่น
อืม พอมันอยู่ พอมันพอมันโดนทิ้งนานๆแล้วมันก็ คือปลูกมานานแล้วว่าข้างในมันก็เป็นแก่นแล้วพอ พอโดนทิ้งไว้นานๆมันก็
พอมันทุกฝนทุกอะไรเปลือกมันมันหล่นออก
อืม เปลือกมันร่อนออกมันก็เป็นแก่นแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะพี่ลียกคนเดียวเลยค่ะ ไม้แก่นกระถินนรงค์นะคะ มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
อ่าไม่นัก
ไม่หนักนะคะ มันจะเบา แต่มันก็ใช้ได้ค่ะทุกคน
แข็งก่อน
เอามาทำเสาทำอะไรแบบนี้
เนาะแข็ง
ทำเสาในร่มได้เนาะ
มันเลยมันเป๊ะดีปีเอามันเลยหลัง
ตอนนี้พี่หลีกำลังขึ้นโครง หลังคาขนำน้อย เก็บผลผลิตในสวน <laughs> อันนี้นะคะเราใช้โครงไม้ไผ่นะคะ ทุกคนโครงไม้ไผ่นะ ที่ก็ถ่ายย้อนสอนก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ ใช้โครงไม้ไผ่นะคะ ตอนแรกว่าจะทำหลังคามุงจากนะคะ แต่ว่า มันน่าจะยุ่งยากนะคะ ก็เลยใช้เป็นหลังคาสังกะสีนะคะ ทุกคน ไม้เสาเราก็ใช้ไม้เสาง่าย ๆ ค่ะ ของเราเสาไม้แก่นเก่าๆแล้วก็ โครงไม้ก็เป็นโครงไม้เก่าๆนะคะ เสร็จแล้วตัวที่มุงหลังคานี่ก็คานนี่นะคะ ตัวคานนี่ก็ใช้เป็นไอ้นู่น เรียกอะไร ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เราเยอะค่ะ เนี่ยค่ะไม้ไม้ไผ่เราค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยใช้เป็นไม้ไผ่นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ขนำของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นเพิงพักเนาะเขาเรียกว่าเพิงพักหรือเปล่าทุกคน แบบนี้นะคะ ไว้สำหรับนั่งในสวนนะคะทำง่ายๆสไตล์เรานะคะ จาก ไม้ แก่น เขาเรียกว่าแก่นอ่ากฐินนรงค์นะคะ ทุกคนเนาะแก่นที่ ไม่ได้มีค่าสำหรับหลายๆคนนะพี่หลีก็ ไปเก็บมาจากอ่า เหมือนเขาโค่นไม้กฐินแล้วเขาตัดเอาไปทำไม้ฟืนไม้อะไรแล้วมันก็เหลือเศษซากที่เขาเอาไปไม่หมด พอทิ้งไปนานๆมันก็เป็นแก่นนะคะ ทุกคนเนาะ พี่หลีก็ไปเก็บมานะคะ แล้วก็พวกโครงไม้นี่ก็ได้มาจากที่ว่า เขารื้อบ้านลายบ้านนะคะ ทุกคนของที่เขาทิ้งทั้งนั้นเลยค่ะ ไม้ไผ่นี่ก็เป็นไม้ไผ่ที่ป้าข้างบ้านเขาจะโค่น แล้วก็ทิ้งไป พี่หลีก็ไปตัดมา ส่วนสังกะสีก็เป็นสังกะสีมือสองนะคะ ทุกคน ปิดรอยรั่วรูรั่วด้วยอ่ะ โฟมผสมน้ำมันนะคะ ให้ได้มาเป็นกาวแล้วก็เอามายา ไม่รั่วเลยนะคะ ขนาดรูใหญ่นะคะ ทุกคนเราใช้ อ่ะ เราใช้ โฟมนะคะ เป็นโฟมเหลือๆเนี่ยค่ะ โฟมที่เขา เหลือๆวิธีการทำไอ้ โฟมผสมน้ำมัน เบนซินนะ ผสมน้ำมันเบนซินแล้วก็เอามา ยารูปิดรูรั่วแบบนี้ก็เคยทำลงคลิปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะไม่รั่วนะคะ ฝนตกก็ไม่รั่วนะคะดิฉันก็มานั่งทำสวน มานั่งอ่ะ ใช้ชีวิตตรงนี้ช่วงกลางวันที่ ร้อนๆนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยจากการได้พักขนำนี้ก็รู้สึกว่า ร่มเย็นค่ะ เรากำลังทำสวนปลูกผักนะคะ ก็มาถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ การทำขนำของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงาม พอ ที่จะ อยู่ได้กันฝนได้กันแดดได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ถ่ายให้ดูสั้นๆค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ